ในวิดีโอนี้ผมก็จะพาทุกคนไปดูความสามารถที่ปรับมาใหม่ของตัวละคร Kafka ว่าจะมีอะไรเปลี่ยนไปบ้าง และหลังจากปรับมาแล้วเนี่ยจะเก่งขึ้นกว่าเดิมเยอะแค่ไหนกัน ควรจะปั้นและทำของยังไงดี เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนี่ยเราก็ไปเริ่มกันเลยดีกว่า ในส่วนของการโจมตีปกติก็เหมือนเดิม แต่ในส่วนของ skill ต่อสู้จะปรับให้ดึง Dot ตัวข้างๆได้ด้วย ซึ่งตัวกลางเนี่ยจะโดนดึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ส่วนมอนข้างๆเนี่ยจะโดนดึงแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ต่อมาในส่วนของท่าไม้ตายก็จะเปลี่ยนจากการดึง Dot แค่ธาตุไฟฟ้าเป็นดึง Dot ได้ทุกประเภท โดยที่จะดึงเพิ่มขึ้นจาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์และในส่วนของพรสวรรค์ก็เปลี่ยนจากการโจมตีต่อเนื่องเนี่ยสามารถติดได้จากการโจมตีทุกชนิดแล้ว จากของเดิมเนี่ยก็คือบังคับให้ตีปกติเนาะ และการโจมตีต่อเนื่องเนี่ยก็สามารถเก็บได้ สอง ครั้ง จากเดิมเนี่ยจะเก็บได้แค่ หนึ่ง ครั้ง ซึ่งการโจมตีต่อเนื่องจะฟื้นฟูได้ หนึ่ง ครั้งหลังจากจบ turn และจะฟื้นฟูอีกครั้งหนึ่งก็หลังจากกด ulti ต่อมาในส่วนของ trait ตัวละคร หลักๆ ก็จะเปลี่ยนด้วยกันอยู่ สอง trait นะครับ อันที่หนึ่งเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นเมื่อสมาชิกในทีมมีอัตราสร้างสถานะถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์จะได้ buff พลังโจมตี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์อันนี้คือดีมากๆนะครับเพราะเมื่อเทียบกันกับออฟหลักและออฟรองของอัตราสร้างสถานะกับ เอ ที เค เนี่ยมันเท่ากันเลยนะครับ เท่ากับว่าถ้าทำอัตราสร้างสถานะแค่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วได้ เอ ที เค หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์มันทำให้เราได้มูลค่าเพิ่มเกือบๆเจ็ด substat เลยนะครับ ฉะนั้นแล้วตัวละครที่เล่นกับ Kafka ถ้าสเกลเป็น เอ ที เค ควรจะเน้นทำอัตราสร้างสถานะให้ถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ก่อนเป็นอันดับแรก ยกตัวอย่างเช่นตัวของโรบินที่สามารถไปใส่เป็นเสื้ออัตราสร้างสถานะ และไปหาออฟรองอีกประมาณ แปดถึงเก้า sub เพื่อให้ถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์จะคุ้มกว่าการไปหา เอ ที เค เปอร์เซ็นต์โดยตรง แต่ถ้าใช้เป็นตัวละคร buff อย่างลวนเหมยเนี่ยก็ไม่ต้องทำตรงนี้นะครับ เพราะว่าลวนเหมยไม่ได้ใช้ประโยชน์จาก เอ ที เค เปอร์เซ็นต์ซึ่งสำหรับทีม Dot ที่ต้องทำค่าอัตราสร้างสถานะสูงๆเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว trait อันนี้ของ Kafka เนี่ยคือเหมือนแจก เอ ที เค หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ให้เพื่อนฟรีๆเลย จะเรียกได้ว่า Kafka เป็นตัวละครประสานสำหรับทีม Dot เลยก็ยังได้นะครับอันนี้ ส่วน trait อันที่ สอง ก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะครับ ก็คือ monster ที่ติดสถานะช็อตไฟฟ้าถูกกำจัด Kafka จะฟื้นพลังงานเพิ่มเติม ห้า หน่วย และ trait อันสุดท้ายเนี่ยจะเปลี่ยนจากการเพิ่มโอกาสพื้นฐาน สามสิบเปอร์เซ็นต์ในการแปะสถานะให้กับ Kafka เปลี่ยนเป็นหลังจากเมื่อปล่อยท่าไม้ตายเนี่ยจะฟื้นฟูจำนวนการโจมตีต่อเนื่องของพรสวรรค์หนึ่งครั้ง และการโจมตีต่อเนื่องของพรสวรรค์เนี่ยสามารถดึง Dot ได้ด้วย โดยที่จะดึงได้เท่ากับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของค่า damage เดิม ซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็จะคล้ายๆ buff เอ เอส ของรอบนี้เลยนะครับ ที่เวลาเราตีมอนเนี่ยจะมีการดึง Dot ของ monster ด้วย ต่อมาในส่วนของ stat bonus เนี่ยก็ไม่ได้เปลี่ยนไปจากเดิมเลยนะครับ ก็คือจะให้เป็น เอ ที เค ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์อัตราสร้างสถานะ สิบแปดเปอร์เซ็นต์แล้วก็ เอช พี สิบเปอร์เซ็นต์ต่อมาในส่วนของ Eidolon ก็จะเปลี่ยนด้วยกันอยู่ สอง Eidolon นะครับ ก็คือ Eidolon หนึ่ง กับ Eidolon สอง Eidolon หนึ่งเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นเมื่อปล่อยการโจมตี จะมีโอกาสพื้นฐาน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ที่จะทำให้ศัตรูเป้าหมายได้รับ damage ต่อเนื่องเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สอง turn ซึ่งของเก่าเนี่ยมันบังคับว่าเราต้องปล่อยการโจมตีต่อเนื่องจากพรสวรรค์เท่านั้น แถมมันยังแปะเป็นเป้าเดี่ยวอีกด้วย แต่แบบใหม่เนี่ยมันไม่ได้ fix แล้วว่าต้องปล่อยการโจมตีจากพรสวรรค์เนาะ ก็จะทำให้เราเนี่ยแปะเป็น เอ โอ อี ได้ด้วย ต่อมาในส่วนของ Eidolon สอง จะเปลี่ยนเป็นเมื่อ Kafka อยู่ในการต่อสู้ ฝ่ายเราทั้งหมดสร้าง damage ต่อเนื่องเพิ่มขึ้น สามสิบ สามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งแบบเก่าเนี่ยมันเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วน Eidolon สี่ กับ Eidolon หก ก็เหมือนเดิมเลย หลังจากดูความสามารถของตัวละครที่ปรับมาใหม่กันแล้ว ต่อมาก็จะเป็นแนวทางการบิวของตัวละคร Kafka ณเวอร์ชันนี้ ก็ต้องบอกเลยว่าตัวละคร Kafka ที่ปรับมาใหม่เนี่ย build ที่ดีที่สุดของเขาเนี่ยจะเป็นเซตสี่ลมบวกกับ แอล ซี Tutorial และประดับเนี่ยจะใส่เป็นลูชาก้านะครับเพื่อเล่นเป็น Full Support ให้กับทีมไปเลย เพราะตอนนี้ Kafka เปรียบเสมือนตัวประสานในทีม Dot ที่มีหน้าที่ในการดึง Dot ให้กับเพื่อนร่วมทีม และมีแจก เอ ที เค หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สาเหตุที่ build นี้ดีที่สุดเนี่ยก็เป็นเพราะว่า Kafka นั้นสามารถวน ulti ได้ทุกๆสอง turn เลยนะครับด้วย แอล ซี Tutorial การใส่สีลมเนี่ยก็เลยจะดีมากๆ และยิ่งการกด ulti ได้บ่อยๆเนี่ยก็จะช่วย reset จำนวนครั้งของการโจมตีต่อเนื่องด้วย และอย่าลืมว่าการโจมตีต่อเนื่องตอนนี้เนี่ยสามารถดึง Dot ได้แล้วนะครับ นั่นทำให้ build นี้เนี่ยเป็น build ที่ดีที่สุดสำหรับ Kafka เวอร์ชันนี้ ยิ่งเราเล่นคู่กับตัวของแบ็กสวอนเนี่ยแบ็กสวอนเป็นตัวละครที่อยากให้เกิด damage Dot เยอะๆ เพราะจะได้ stat Arcana เยอะๆ หรือถ้าในอนาคตมีตัว damage Dot ตัวใหม่แรงๆเข้ามาในเกม การที่ Kafka สามารถดึง Dot ได้ถี่ขนาดนี้เนี่ยก็อาจจะทำให้ทีม Dot เนี่ยกลับมาติด meta อีกครั้งหนึ่งก็ได้ แต่ก็ต้องบอกว่าข้อจำกัดของ build นี้เนี่ยก็คือเราต้องเล่นกับตัวละครที่มีการลด def เท่านั้น ไม่งั้นก็จะทำให้ผลของ แอล ซี Tutorial ไม่ทำงาน ส่วนอีก build หนึ่งเนี่ยก็จะเป็น build ปกตินะครับ ก็คือใส่เป็นเซตสี่ Prisoner บวกกับ สอง เซตใหม่ที่เป็นเซต Dot เซตนี้ก็เล่นได้เหมือนกันนะครับ แต่จะสู้ build แรกไม่ได้ ถ้าใน Condition อี ศูนย์ เนี่ยยังไงผมก็เชียร์ให้เล่น build แรกมากกว่านะ ไม่ต้องทำมูลค่า relic เยอะด้วย ในส่วนของ Main Stat เนี่ยเราก็จะใส่เป็นเสื้ออัตราสร้างสถานะ หรือ เอ ที เค เปอร์เซ็นต์ในกรณีที่ทำอัตราสร้างสถานะถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้ว รองเท้าแนะนำเป็นรองเท้าความเร็ว ลูกแก้วเป็น damage ไฟฟ้า และเชือกจะแนะนำเป็นฟื้นพลังงานนะครับ ถึงแม้ว่าการใส่เชือก เอ ที เค เนี่ยจะทำให้เราวน ulti ได้ สอง turn เหมือนกัน เวลาที่ใส่เป็น แอล ซี Tutorial แต่การใส่เป็นเชือก อี อาร์ เนี่ยบางทีอาจจะทำให้เรากด ulti หนึ่ง turn ได้เลย ถ้าเราโดนมอนตีหรือว่าฆ่ามอนได้ หรือถ้าใส่เป็นตัว heal อย่างหัวหัวเนี่ยก็จะช่วยเรื่องตรงนี้เหมือนกันนะครับ Stat Requirement ที่ต้องการเนี่ยก็จะมีอัตราสร้างสถานะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ความเร็วมากสุดเท่าที่จะมากได้นะครับ ก็มีตั้งแต่ หนึ่งร้อยสี่สิบ ไปจนถึง หนึ่งร้อยห้าสิบหก แต่ถ้าเล่นกับตัวของโรบินก็ต้องทำความเร็วไว้ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด นะครับ เพื่อที่จะให้ได้ สาม action ใน หนึ่ง ulti ของโรบิน ส่วนในกรณีที่เล่น build ปกติเนี่ยก็จะแนะนำขั้นต่ำที่ หนึ่งร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ถ้าเป็นไปได้ ต่อมาในส่วนของเรื่องทีม ทีมที่ดีที่สุดของ Kafka ณปัจจุบันเนี่ยจะเป็นการเล่นคู่กับตัวของแบ็กสวอนและอีกตำแหน่งเนี่ยจะใส่เป็นตัวละคร support นะครับก็จะเป็นตัวของโลนเหมยหรือว่าตัวของโรบิน ซึ่งถ้าหากคุณมีเจียวชิว อี สอง เนี่ยก็สามารถใส่ในตำแหน่งนี้ได้เหมือนกัน และตำแหน่งสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นตัวละคร sustain ดีที่สุดก็จะเป็นตัวของน้องหัวหัวนะครับเพราะจะแจก เอ ที เค สี่สิบเปอร์เซ็นต์กับฟื้นพลังงานให้กับทีมด้วย ในจังหวะที่หัวหัวมี ulti เนี่ยก็สามารถทำให้ Kafka วน ulti หนึ่ง turn ได้เลย ส่วน build ของตัวละครในทีมนี้เนี่ย Kafka จะเล่นเป็นสี่ลมบวกกับ แอล ซี Tutorial กรณีเล่นกับโรบินเนี่ยต้องทำความเร็วไว้ที่ หนึ่งร้ ร้อยห้าสิบแปด ส่วน Black Swan ก็ build damage Dot ได้ตามปกติเลยนะครับ ใส่เป็นสี่ Prisoner บวกกับประดับ สอง เซตใหม่ อัตราสร้างสถานะ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป ความเร็วขั้นต่ำเนี่ยก็มีตั้งแต่ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ไปจนถึง หนึ่งร้อยหกสิบ และถ้าเล่นเป็นโรบินเนี่ยก็ทำอัตราสร้างสถานะให้ถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ด้วย เพื่อที่จะเอา buff เอ ที เค หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ซึ่งมันใช้มูลค่าน้อยกว่าการทำ เอ ที เค เปอร์เซ็นต์ตรงๆนะครับ แต่ถ้าหากใช้เป็นตัวของลวนเหมยก็ไม่จำเป็นต้องทำตรงนี้นะ เพราะลวนเหมยเนี่ยไม่ได้สเกลอะไรจาก เอ ที เค เลย และสุดท้ายตัวของหงหัวก็บิวเป็นสาย heal ได้ตามปกติเลย ใส่ แอล ซี เป็นทวิตโคโป นี่ก็น่าจะเป็นทีมที่ดีที่สุดของ Kafka นะตอนนี้แล้ว เว้นแต่ว่าในอนาคตเนี่ยเราจะมีตัวละคร Dot gen ใหม่มาเพิ่ม ทีมเนี่ยก็อาจจะปรับเปลี่ยนไปตามตัวละครนั้น โอเคทุกคนนี่ก็น่าจะเป็นทั้งหมดเกี่ยวกับการ buff ของตัวละคร Kafka ซึ่ง damage โดยรวมที่เพิ่มขึ้นสำหรับทีม Dot ที่ buff มาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ได้เลยนะครับเมื่อเทียบกับของเก่า แต่เราก็ต้องมารอดูกันว่า หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นี้เนี่ยมันจะทำให้ทีม Dot กลับมาติด meta ได้ไหม เพราะตัวละคร gen ใหม่ๆเนี่ยมันค่อนข้างแรงขึ้นเยอะมากๆ หรือไม่แน่ว่าเราอาจจะต้องรอตัวละคร Dot gen ใหม่มาเสริมทีมเพิ่ม ซึ่ง candidate ตอนนี้เนี่ยมันก็จะเป็นตัวของไฮไซเลนที่ตัวเกมเนี่ยก็ได้ spoil ในซิมมาแล้วนะครับว่าน้องเนี่ยจะเป็นตัวละครเกี่ยวกับ damage ต่อเนื่องหรือก็คือ damage Dot นั่นเอง และจาก dev marketing เนี่ยคือน้องเป็นธาตุกายภาพด้วย อย่างที่เรารู้กันว่าเกมนี้เนี่ย Dot กายภาพเป็นอะไรที่แรงมากๆ เนื่องจากมันคิดตาม max เอช พี ของ monster ยิ่งมอนเลือดสูงเท่าไหร่เนี่ย Dot กายภาพก็จะยิ่งแรงขึ้น การมาถึงของไฮไซเลนเนี่ยก็อาจจะทำให้ทีม Dot เนี่ยอัปเกรดขึ้นไปอีกขั้นเลยก็ได้ อันนี้เนี่ยเราก็คงต้องรอดูกันต่อไปนะครับสำหรับทีม Dot ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการ buff ของตัวละคร Kafka ที่ปรับมาใหม่ อาจจะตกหล่นข้อมูลหรือผิดพลาดตรงไหนไปบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าใครมีความคิดเห็นหรืออยากจะสอบถามอะไรเพิ่มเติม ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากๆ ก็หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย วิดีโอนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ